สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Boba Teashop Demo ก็เกมนี้เป็นเกมที่เราจะได้มาเปิดร้านชานมไข่มุกกัน เป็นเกมสยองขวัญ จะบอกว่ากับไอ้แค่ร้านชานมไข่มุกมันไม่มีอะไรสยองหรอก ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ ขนาดร้านกาแฟชิลล่ามันยังมีอะไรสยองเลย แต่ว่าอันนั้นเป็นสยองคนนี้นะ และนี้สยองเป็นคนหรือเป็นผีก็มาดูกัน แต่ว่ายังไงก็ demo อยู่นะ แต่ก็คงมีมาหลอกแล้วแหละ อาจจะมี jump scare และเสียงดัง Grand Opening หลังจากที่เก็บหอมรอมริบมาได้ 5 ปีกว่า ในที่สุดฉันก็มีเงินมากพอที่จะเปิดร้านชานมไข่มุกเป็นของตัวเอง นี่แหละ นี่แหละ จะเป็นวินาทีที่ความพยายามทั้งหมดอันเหนื่อยยาก ในที่สุดก็จะได้รับผลตอบแทนมาในรูปแบบของชานมไข่มุกและความฝัน ถึงฉันจะตื่นเต้นแบบนั้น แต่มันก็ยังประหม่าอยู่ดีอะ เพราะว่าฉันทุ่มทุนมากกับเรื่องนี้ จะให้ผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด วันที่ 1เอาล่ะ ได้เวลาเปิดร้าน มีที่นั่งให้ชมวิวด้วย ห้องน้ำ อุ๊ย รอยอะไร มืดเหมือนกันนะ มี setting แสงสว่างมีไหมเนี่ย ไม่มีหรอ เปิดน้ำได้ เปิดฝาได้ เข้าห้องน้ำชายก็ได้ หญิงก็ดี โอเค อันนี้เปิดได้ หลังร้าน Staff only มีแค่ตู้เราคนเดียว แถมมีแค่ไม้ถูพื้น ตู้น้ำมีอันเดียว น่าจะค่อยๆเพิ่มมาในแต่ละวันละมั้ง เปิด อะไรไปที่เคาน์เตอร์ แล้วก็ปิดประตูเคาน์เตอร์ ดีนะลูกค้ามันไม่แวบเข้ามา มีร้านชานมไข่มุกมาเปิดที่นี่ด้วยเหรอเนี่ย ขอชานมไข่มุกแก้วหนึ่งนะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วสักครู่ อ่ะ วางแก้วก่อน เอ้า กดผิด ทำไงอ่ะ อ๋อ เราต้องกดหยุดเองไหม ไม่ต้องเนาะ มีต้องหยิบหลอดด้วย เดี๋ยวนะ มีไข่มุกไหม นี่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  โอ้ ตุ๊บ ทำเองยันใส่ไข่มุกค่ะ นี่ค่ะคุณลูกค้า ขอโทษค่ะ นี่นะ อุ๊ย ดิฉันหมายถึง นี่ค่ะ ก็ อ๋อ วางออเดอร์บนถาด แล้วก็ อ๋อ ขอโทษค่ะ มือใหม่หัดทำค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเงินนะคะ อุ้ยต้องเก็บเงินเองด้วย ลูกค้าบางคนอาจจะมี request พิเศษ ฟังให้ดีๆ อย่าทำผิดนะ อุ้ย เหมือน lifeguard เครื่องดื่มพวกนี้มันอะไรเนี่ย งงไปหมด มันเป็นชานมกับไข่มุกค่ะ เราเรียกว่าชานมไข่มุก ทาปิโอกะมันเรียกว่าไข่มุกในชานมไข่มุกอะนะ แบบเป็นภาษาญี่ปุ่น เครื่องดื่มพวกนี้น่ะกำลังเป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่น คุณน่าจะลองดูนะคะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อฉันก็เป็นวัยรุ่น ฉันขอชานมไข่มุกให้ลูกชายฉันแก้วหนึ่ง แล้วก็ชานมไม่ใส่ไข่มุกให้ฉันอีกแก้วหนึ่ง รับทราบค่ะ ฉันไม่เคยชอบอะไรเหนียวหนึบนะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คุณลูกค้าเองก็เทสดีค่ะ เข้าใจอยู่ ก็มีคนที่เขาไม่ชอบนะคะ ยังไม่ลืมหลอดด้วย ยบ โอ๊ย อุ๊ย ขอโทษนะคะคุณลูกค้า จะ วางให้ดีขึ้น โอเคค่ะ ค่อยดีหน่อย ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ได้มาแล้ว 22 อุ๊ย หนูน้อย ไม่ใช่ลูกของคนนั้นเหรอจ๊ะ เย้ ร้านชานมไข่มุก พี่สาวคะ หนูขอชานมไข่มุก2แก้วนะคะ จ้า ได้เลยจ้า เดี๋ยวจะใส่ไข่มุกให้เยอะๆเลยนะ ปกติเขาต้องใส่ไข่มุกกันกล่องปะ <laughs> คิดไปคิดมา เอ๊ะ ลำดับแปลกๆ นี่แก้วแรกนะจ๊ะ มันต้องแบบนี้ เฮ้ยตาย นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ พี่สาวคะ หนูคิดว่าน่าจะมีสตรอเบอรี่ไข่มุกมั่งนะคะ ต้องขายดีชัวชัว จ้า ขอบคุณจ้า ภาพเมนูก็ดีนะ หลังปิดร้านไปเนี่ยต้องทำ research สักหน่อยละ อ๋อ
ว้าว ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอสาวสวยหลังเคาน์เตอร์แบบนี้เนี่ย ขอชานมไข่มุกใส่ไข่มุกเยอะๆเป็นพิเศษได้ไหม
ค่ะ รับทราบค่ะ ชานมไข่มุกใส่ไข่มุกพิเศษนะคะ ใส่เพิ่มได้จริงๆด้วยอ่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจนะ แล้วก็เธอเนี่ยน่ารักจังเลยนะ ขอเบอร์หน่อยได้หรือเปล่า
ให้เบอร์ปลอมไปหรือว่าไม่ได้หรอกค่ะ
เฮ้ย เสียดายจัง เอาเถอะนะ ผู้ชายมันก็ต้องมีความพยายามกันบ้างแหละ
ก็ดีกว่าไปหลอกเขาแหละนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขามาอาฆาต วันนี้พอเท่านี้แล้วกัน วันนี้พอเท่านี้แล้วกันนะ ปิดร้านทำความสะอาดเตรียมตัวสำหรับวันพรุ่งนี้ มันสกปรก
ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้กลัวหรอกนะคะ ไม่ทันแล้ว กลัวไปแล้ว ตกใจนะว่าผี เห็นว่าคุณใกล้จะปิดร้านแล้วก็เลยรีบเข้ามานะคะ อ๋อค่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เข้ามาที่เคาน์เตอร์ก่อน ออเดอร์ได้
ขอบคุณมากค่ะ มันต้องรีบกินขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ต้องวิ่งตรูดมา เอาค่ะนะ ค่ะ
ฉันขอ เป็นชานมไข่มุก2แก้วค่ะ
ค่ะ รับทราบค่ะ ชึบ อะชึบ นี่แก้วแรกนะคะ เอาไปกินเล่นก่อนได้
ทำไมไม่จับดีๆล่ะคะคุณลูกค้า ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณจริงๆ เฮ้ต้องขนาดนั้นเลยเหรอคะ เอาล่ะ ได้ปิดร้านจริงๆละ ไม่มีใครมานั่งกินเลย ต้องเพิ่มเมนูอื่นด้วยมั้ง เอาล่ะ จัดเก้าอี้ เก็บ ไม้ม็อบ ไม้ม็อบ เปิดทิ้งเอาไว้อยู่แล้ว ดีทำความสะอาดไม่กี่รอบ อันนี้ไม่นับเหรอ โอเค น่าจะต้องมีคนมาใช้ห้องน้ำบ้างแหละนะ จบวันที่1 Demo นี่มันจะยาวไปถึงไหนกันนะ อ้าว จบแล้วเหรอ ขอบคุณที่เล่น Alpha Demo ของเกมชานมไข่มุก เกมนี้ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าท่านจะทิ้ง feedback อะไรเอาไว้ให้ หรือติอะไรก็ตาม ความคิดเห็นของคุณจะช่วยให้เกมนี้ได้ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าคุณชอบใน demo ตัวนี้ และอยากที่จะให้มันมีการอัปเดตต่อไป กรุณาใส่ไว้ใน wish list แล้วก็ติดตามเกมนี้บน Steam มันจะไม่ใช่แค่ทำให้คุณเห็นว่าเกมนี้มีการปล่อยตัวออกมาแล้ว แต่ว่ายังเป็นการ support พวกเราในฐานะผู้พัฒนาอินดี้อีกด้วย ในตัวเต็มจะมีอะไรมั่ง มีชานมไข่มุกสูตรอื่นๆ มีเนื้อเรื่องของริซ่า หรือริสะ และอาจจะมีความสยองขวัญรอมากขึ้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเกม The Boba Teashop โดยรวมตอนนี้ยังไม่เห็นว่ามีอะไรสยองขวัญ แต่ว่า ถ้าในระบบการทำเกมเนี่ย เราว่ามันก็โอเคนะ หรือว่าเราติดใจเรื่องเกมที่แบบต้องทำอะไรแบบนี้ไปแล้ว <laughs> เกมแบบแนวเปิดร้านหรือทำอะไรบลาบลาบลารับงาน ถ้าเกิดว่ามีพวกเมนูของกินขนมด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือนเกม มันจะกลายเป็นเหมือนเกม Tilla Coffee หรือเปล่านะ แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรที่ทำให้ลูกค้านั่งอยู่ในร้านได้มั่งอะ นั่งอยู่ในร้านให้เราเผือกว่า เอ๊ะ ลูกค้าแต่ละวันไปเจออะไรมามั่งอะไรเงี้ย <laughs> เราเพิ่งเคยเล่นเกมของคุณคนสร้างคนนี้ รู้สึกว่าเขายังมีอีกเกมหนึ่งก็คือเกม Home Zero ซึ่งเราก็ยังไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าเกมนั้นน่าจะเป็นสยองจากผีหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้านี้เขาทำให้มีการสับสนระหว่างเป็นความสยองจากคนหรือว่าผีด้วยก็น่าจะดี สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนาเกมนี้ด้วย บ๊ายบาย